สวัสดีค่ะ พบตุ๊กกับแมวพาแซ่บแบบบ้านๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พามาเข้าครัวกับเมนูอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ตุ๊กจะพามายำหมูเด้งค่ะ ยำหมูเด้งรสเผ็ด แซ่บจิ๊ดจ๊าดเช่นเคยค่ะ วันนี้ยำแซ่บยำแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะทานยำหมูเด้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าครัวเลยค่ะ เรามาดูเครื่องปรุงและวิธีทำเลยนะคะ ว่าใช้อะไรบ้างค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกของยำหมูเด้งก็คือหมูเด้งค่ะเพื่อนๆ เราเตรียมหมูเด้งไว้นะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะ มะเขือเทศ ซอยไว้เรียบร้อยค่ะ หนึ่งลูกค่ะ หอมใหญ่นะคะ หนึ่งลูกค่ะ ขึ้นช่ายซอย ใบผักชีฝรั่ง ก็ซอยไว้เรียบร้อยค่ะ ใบผักชีฝรั่งนี่เพื่อนๆจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอาแบบที่เราชอบนะคะ ชอบผักอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ พริกก็โขลกไว้เรียบร้อยค่ะ มะนาว มะนาวใช้สี่ชิ้นนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มได้ค่ะ น้ำกระเทียมดอง สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลเคี่ยว สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัว หนึ่งช้อนชาค่ะ เอาแบบง่ายๆนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายเช่นเคยค่ะ เครื่องยำก็มีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลวกหมูเด้งกันเลยค่ะ อันแรกเราก็ตั้งน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ พอน้ำเดือดแล้วเราเอาหมูเด้งลงไปลวกเลยค่ะ หมูเด้งก็แล้วแต่เราจะ ชอบขนาดเล็กใหญ่นะคะ ตุ๊กก็ใช้ประมาณ เท่า กลมๆไม่กลมมากค่ะ ก็แล้วแต่เราค่ะ ตักแบบไหนก็ได้ค่ะ หรือจะปั้นเป็นลูก เหมือนลูกชิ้นก็ได้ค่ะ แต่ตุ๊กใช้ช้อนนะคะ อาศัยว่าสะดวกค่ะ ไม่ต้องเปื้อนมือค่ะเพื่อนๆ ค่ะ กลับคนให้หมูเด้งกลับข้างนะคะ กลับด้านหมูเด้งให้สุกทั่วกันแล้วก็ หมั่นคนด้วยนะคะ ให้หมูเด้งสุกให้ทั่วถึงค่ะ หมูเด้งเริ่มสุกแล้วค่ะ หมูเด้งสุกก็เขาก็จะลอยขึ้นเหนือน้ำนะคะ แล้วก็คนกลับอีกครั้งค่ะ ค่ะเรียบร้อยตักใส่ถ้วยไว้เลยค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะหมูเด้งเราก็สุกเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เรามาลงมือยำกันเลยค่ะในเมื่อเครื่องยำพร้อมแล้วเราก็ ยำหมูเด้งแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะมาลงมือเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปเลยค่ะเทใส่หมดเลยค่ะ ค่ะ น้ำปลาค่ะ ตาลเคี่ยวค่ะ ผงนัวค่ะ พริกโขลกละเอียดใส่ลงไปค่ะพริกที่โขลกแล้วนะคะ แล้วก็คนให้เข้าเครื่องค่ะ บีบมะนาวเลยค่ะ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มได้นะคะ คนค่ะ เราก็ใส่หมูเด้งเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ ใส่ผักนะคะ หอมหัวใหญ่ค่ะ คนค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คนให้เข้าเครื่องค่ะ ให้น้ำยำเข้าไปในเนื้อหมูเด้งนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ ตุ๊กชอบใบผักชีฝรั่งใส่เข้าไปอีกค่ะเพื่อนๆ ใส่หมดเลยค่ะ ค่ะ ก็ผ่านอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ยำหมูเด้ง แซ่บๆ แบบง่ายๆค่ะ น่าทานไหมคะ นะคะ เรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ ว้าวๆ อีกเช่นเคยค่ะ หมูเด้งคำโตๆ อร่อยมากเลยค่ะ ยำหมูเด้งรสเสร็จรสเด็ดนะคะ วันนี้ รสแซ่บค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ ยำหมูเด้งแซ่บๆค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ ค่ะ แล้วก็ตักใส่จานเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายๆนะคะ ค่ะ เราก็ได้เวลาทานแล้วค่ะ ยำหมูเด้งแซ่บๆค่ะ มาค่ะ มาทานกับพี่ตุ๊กกับเพื่อนๆ ถ้าหากชอบคลิปนี้พี่ตุ๊กก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนเพื่อนนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็ขออนุญาต ไปทานยำหมูเด้งก่อนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกัน ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ